สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับ คลิปนี้ผมจะนำเลขดับล่างทั้ง ดับขาดดับสิบดับหน่วยมา เอฟ ซี ได้รับชมสำหรับงวดที่ผ่านมาก็ดับ ผ่านทั้งแปดสูตรเลยสำหรับสำหรับ มื้อนี้คลิปนี้เข้ามา ติดตามกันต่อสูตรเลขดับว่างวดนี้จะดับตัวใดนะครับเนาะแล้วก็จะดับผ่านบ่ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเขาก็ถือว่า อ่า เบิ่งอ่า สูตรที่ดับขาดก่อน ดับขาดที่มีอยู่สองสูตรเนาะสูตรดับขาดล่างมีอยู่สองสูตร สำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ อ่า นำลงตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งสี่เป็นงวดแรกนี่ครับ ก็เดิน เดินมาแล้วนี่ครับเดินมาแล้วห้างวดหกงวดเดินมาแล้วหกงวดนะเนาะ นี่ครับงวดงวดล่าสุดมานี่ครับสำหรับสูตรนี้ อ่านี่คือสัญลักษณ์ที่ผมได้นำลงช่องครับเนาะ นี่ครับ ผ่านมาแล้วหกงวดนี่ครับ งวดที่ผ่านมา อ่า สองตัวล่างอ่าเลขท้าย สองตัวล่างออกไปที่ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า อ่า ผ่านครับเนาะผ่านครับ เป็นงวดที่ยี่สิบหกครับดับมาแล้วยี่สิบหกงวดยังบุรุษนะครับ งวดต่อไปที่เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดครับเนาะงวดที่ยี่สิบเจ็ด จะผ่านหรือไม่ครับ ดับขาดล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง สูตรนี้วิธีคำนวณสิบกับหน่วยบวกกันเลยครับเลขล่าง หลักสิบและหลักหน่วยบวกกันไปเลยครับงวดที่ผ่านมาออกไปที่ศูนย์เก้านะครับศูนย์กับเก้าอ่าศูนย์กับเก้าบวกกัน ได้เก้า งวดนี้ ดับไปที่เลขเก้า นะครับดับไปที่เลขเก้าจะเดินต่อ หรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือไม่ งวดที่ยี่สิบเจ็ดถ้าเดินต่ออ่าดับมาแล้วยี่สิบหกงวดนะครับเอาอยู่นับละ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรที่สอง สูตรดับขาดล่างสูตรที่สองตัวนี้ก็เดินดีกันนะเดินดีเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมา ดับที่เลขสี่ เลขที่ออก ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เก้า เป็นงวดที่ ยี่สิบสาม ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบสี่ ดับมาแล้วยี่สิบสามงวดนะครับ ก็ผ่านครับ ลงช่องสองงวด ครับลงช่องไปสองงวดครับเนาะ ครับดับขาด ก็ผ่านทั้งสองงวดนะครับ เอามาเบิ่งวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้วิธีคำนวณสำหรับวิธีคำนวณก็ เฮาสิใส่หลัก หน่วยล่างบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองนะครับ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองนะครับผมก็เขียนเอาไว้แล้วนะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างก็คือ นะครับ เลขเก้านะครับ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่สอง ก็คือ เลขห้านะครับ สิบหมุนครั้งที่สองคือเลขห้า นะครับเก้าบวกห้าเป็น เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่อ่า ได้สี่งวดนี้ก็ดับเลขสี่อีกงวดที่ผ่านมาก็ดับเลขสี่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับเลขสี่ งวดนี้ก็ดับเลขสี่อีกแล้วจะเอาอยู่หรือไม่ครับ อ่านี่ครับ งวดที่ยี่สิบสี่จะเดินต่อไหมนี่ครับดับมาแล้วยี่สิบสามงวดยังไม่หลุดนะครับ แต่ละสูตรก็เป็นสูตรที่ยังเดินดีนะครับเนาะที่ผมได้คัดคัดลง ครับสำหรับเลขดับล่างนะครับเนาะยังไม่หลุดสักสูตรนะครับเนาะ ทั้งแปดสูตรยังไม่หลุดนี่ครับ ดับขาดก็ยังไม่หลุดนะครับก็ยังเดินดีอยู่นี่ครับเป็นสูตรที่ ยังไม่มีตำหนินะครับนี่ครับอ่า ยี่สิบสามงวดสำหรับสูตรนี้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสูตรดับหลักสิบต่อนะครับ สูตร ดับหลักสิบ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเดินดีมากนะครับ นะครับผมเขียนเขียนไว้สูตรสูตรเก่าของช่องเลยนะครับ สูตรเก่ามากนะครับ นะครับลงช่องตั้งแต่ ก่อนนี้ตั้งแต่ก่อนนี้อีกสำหรับตั้งแต่ก่อนงวดนี้อีก ถือว่ากระดาษแผ่นนี้เป็นกระดาษแผ่นที่สองแล้วที่เขียน สูตรดับสูตรนี้ลงนะครับนะครับ ก็ถือว่า เดินดีนะครับห้าสิบ อ่าตั้งแต่งวดนี้มานะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ อ่าก่อนหน้านี้อาจอาจจะมีหลุดบ้างหนึ่งงวดนะ อ่าประมาณหนึ่งงวดน่าจะหลุดอยู่อ่า หลังจากนั้นมา ก็เดินดีมากตั้งแต่งวดที่ออก อ่าตั้งแต่งวดที่ออกห้าห้านี่ครับ อ่าตั้งแต่ ปีที่แล้วนู่นเลยครับนี่ครับ อ่า ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับทีนี้ งวดที่ห้าสิบสี่เริ่มมาเลยนะครับยาวๆจนสุดหน้ากระดาษ แล้วก็มาเริ่ม อ่าข้างตรงข้างๆนี้อีกนะครับ ยังเดินอยู่สำหรับสำหรับสูตรนี้งวดที่ผ่านมา ดับไปที่เลขสองนะครับเลขที่ออก ศูนย์เก้า ก็ผ่าน อ่าผ่าน ถึงงวดที่เจ็ดสิบหกอ่านับรวมกันมาก็เจ็ดสิบหกงวดน่าจะหลุดอยู่ประมาณหนึ่งงวดครับเนาะ อ่านะครับ น่าจะประมาณนั้นน่าจะหลุดแค่ครั้งเดียวตัวนี้ ก็ผ่าน เรามาเบิ่ง วิธีคำนวณเฮาสิใส่ หลักหน่วยครับ หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลขเลขเก้าครับ หลักหน่วยล่างคือเลขเก้าครับเนาะเก้าบวกเก้า เก้าสองสิบแปดอ่าได้เลขแปดงวดนี้ดับไปที่เลขแปด ครับ ดับไปที่เลขแปด ถือว่าเดินดีมากตัวนี้ งวดนี้ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้หลุดแค่ประมาณหนึ่งครั้งนะละ อ่ะหลังๆนี้ไป ตั้งแต่งวดที่ อ่าห้า สิบอ่าสาม ถอยกลับไปอีก นะครับละน่าจะหลุดประมาณหนึ่งครั้ง ตั้งแต่นี่มายังไม่หลุดเลยนี่ครับตั้งแต่งวดที่ห้าสิบสี่มานี่ ครับยังเดินดีตลอดนี่ครับมา จนถึงงวดที่เจ็ดสิบกว่ายี่สิบกว่างวดแล้วเนี่ยนะ ครับ ขอให้เดินต่องวดนี้ดับไปที่เลขแปด เอามาดูสูตรที่สอง สูตรดับหลักสิบนะครับ สูตรนี้ก็เดินดี นะครับนำลงช่องแต่งวดที่ออกหกเจ็ดนะครับ ก็เดินนะครับ รวมสถิติด้วยนี่ครับรวมสถิติด้วยก็เดินยาวๆมากนี่นะครับ เดินจนจะสุดหน้ากระดาษแล้วนะครับ งวดที่ ผ่านมางวดที่แล้วนะ ก็ ดับไปที่เลขหก เลขที่ออก ศูนย์เก้า ก็ ผ่าน นะครับ ผ่าน ต่อไปจะเป็นงวดที่ห้าสิบเอ็ด ถ้าเดินต่อถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เอาสิใส่ หลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่ หลักแสน งวดนี้ อ่ะคือเลขหกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่คือเลขสี่หกบวกสี่เนี่ยหกบวกสี่ อ่าหกบวกสี่เป็นสิบ ดับที่เลขศูนย์ จะเอาอยู่หรือไม่ครับจะเดินต่อหรือไม่ดับไปที่เลขศูนย์หลักสิบ วันนี้ อ่าหลัก สิบล่างนะครับเดินดีมากตัวนี้ก็ อ่าโดยรวมสถิติด้วยก็ห้าสิบงวดนี่ยังไม่หลุดนี่ครับ ห้าสิบงวดอ่าตรงนี้สถิติสามสิบกว่างวด นำลงช่อง นี่ครับก็มาหลายงวดแล้วนี่ครับ อ่าเดินดีอยู่ เอามาเบิ่งสูตร ดับหลักสิบสูตรที่สาม อ่าสูตรที่สามสูตรนี้ก็ยังเดินดีกันนะครับยังเดินดีอยู่นี่ครับ สถิติที่ยี่สิบสามงวดลงช่องมานี่ครับก็เดินมาที่งวดที่สามสิบเดินมาแล้วสามสิบงวดนี่ครับ เดินมาแล้วสามสิบงวดยังไม่หลุดนะครับ งวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้าครับ ก็ผ่านดับไปที่เลขสองเลยครับ ดับไปที่เลขสองผ่าน เลขที่มาคือเลขศูนย์ครับหลักสิบ งวดนี้ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สามสิบเอ็ด เรามาดูวิธีคำนวณนะวิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้ เขาจะใส่หลักสิบล่างบวกหกครับ หลักสิบล่างบวกหกคงที่ หลักสิบล่างคือเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ แล้วก็บวกหกคงที่นะครับ ศูนย์บวกหกเป็นหก อ่าได้หกแล้วนะครับดับไปที่เลขหก จะเอาอยู่หรือไม่งวดนี้ นะครับ ดับหลักสิบดับไปที่เลขหกนะครับ นะครับ งวดนี้ดับไปที่เลขหก อ่า ไปโดน ดับไปโดน อ่าเลขกระแสพอดีนะครับจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ เอฟ ซี อ่า ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สามสิบเอ็ดนี่สำหรับสูตรนี้สูตรดับหลักสิบสูตรที่สามครับเนาะงั้นมาเบิ่งสูตรดับหลักหน่วย อ่านี่ครับสูตรดับ หลักหน่วย ก็ ก็ยังเดินดีสูตรนี้ครับ ก็ยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับยังไม่หลุดรวมสถิติด้วยนะครับผมก็เขียน กระดาษแผ่นนี้น่าจะเป็น อ่า แผ่นแรกนั่นแหละแต่ว่านี่ครับเดินดีมากครับนะผมก็เริ่มตั้งแต่นี่เลยนะครับเดินยาวๆมาสูตรนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับจนสุดหน้ากระดาษนะครับสุดหน้ากระดาษแผ่นนี้ แล้วก็มาเริ่ม หน้า กระดาษข้างๆนี่ตรงนี้มาอีก สามสี่งวดแล้วนะครับก็ยังเดินเดินดีอีก รวมๆแล้วก็สี่สิบแปดงวด รวมทั้งสถิติและการเดินแล้วนะ สี่สิบแปดงวดเนี่ยยังไม่หลุด งวดที่ผ่านมา ศูนย์เก้าครับเลขที่ออก สองตัวท้าย เลขล่างครับ ตัวที่มาคือเลขเก้าดับไปที่เลขสองครับ ดับไปที่เลขสอง เอาอยู่ครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่สี่สิบเก้าครับ จะ เอาอยู่หรือไม่เอามาเบิ่งวิธีคำนวณแล้วละ วิธีคำนวณ เอาสิใส่หลักหน่วยเลขหมุน ครั้งที่สามบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สาม บวกกันสองครั้งครับผมก็ได้เขียนเอาไว้แต่ว่าครับเดี๋ยวผมก็สี่ให้เบิ่งเอาละ เอฟ ซี เบิ่งนำนะครับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับตัวเก่าตัวเดิมดับไปที่เลขสอง งวดที่แล้วก็ดับเลขสองวันนี้ก็ดับเลขสองตัวนี้ จะเอาอยู่หรือไม่เป็นงวดที่สี่สิบเก้านะครับจะถึงห้าสิบอยู่แล้วเหลืออีกหนึ่งงวดแล้วนะครับยังไม่หลุดตัวนี้ ดับที่เลขสองอีกแล้วงวดนี้นะครับ อย่างที่มาเบิ่ง สูตรที่สองของดับ หลักหน่วยอ่านี่ครับสูตรดับหลักหน่วยสูตรที่สองสูตรนี้ก็เพิ่งจะนำลงช่องได้สี่งวดนี่ครับ รวม รวมสถิติก็ สามสิบห้างวดนะครับ นี่คือเลขล่างนะครับเลขล่าง ก็ออกไปที่ ศูนย์เก้า นะครับเลขล่างตรงนี้งวดนะครับตรงสีสีแดงคืองวด งวดที่สามสิบห้านะครับ ที่จะออกศูนย์เก้าเนี่ยดับไปที่เลขสาม ดับไปที่เลขสามสูตรของเรา ผ่านนะครับ ผ่าน ตัวที่มาคือเลขเก้าหลักหน่วย ผ่านเป็นงวดที่สี่สำหรับสูตรนี้เพิ่งจะนำลงช่องได้สี่งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ สามสิบหกถ้าถ้าเดินต่อนะครับ ถ้าเอาอยู่นะครับนะครับ วิธีคำนวณเท่าที่ใส่ หลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้เขียนเอาไว้ที่เก่าครับ หลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งว่าหลักหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งนะครับก็คือเลขสาม แล้วก็บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขเก้าครับ สามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็น สิบสอง อ่า เป็นสิบสองไล่สอง วันนี้ดับไปที่เลขสองนะครับ เอฟ ซี วันนี้หลักหน่วย ล่างดับไปที่เลขสอง จะเอาอยู่หรือไม่เอาละ จะเอาอยู่หรือไม่ งวดนี้ นำลงช่องเป็นงวดที่ห้า อ่าเดินมาแล้วสี่งวดนี่ครับเดินมาแล้วสี่งวดวันนี้เป็นงวดที่ห้า งวดนี้ดับไปที่เลขสองจะเอาอยู่หรือไม่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่า หลักหน่วยล่าง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง อ่าสูตร สูตรที่สามครับละดับไปแล้ว ดับไปแล้ว อ่าได้เลขสองสองสูตรครับละนี่ก็ สูตรที่สามอ่าขอไป เอฟ ซี พอดีอ่างงงตัวเองแล้วละ ว่าไปว่ามากก็งงตัวเองอ่า สูตรที่สามสูตรสุดท้ายของดับหลักหน่วยเพิ่งจะนำลงช่องใน อ่างวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกครับเป็นงวดแรก ของสูตรนี้นะครับ สำหรับสูตรนี้อ่างวดที่ผ่านมานะครับ ก็ดับไปที่เลขแปดนะเลขที่ออก ศูนย์ เก้านี่ครับเฉียดฉิว แต้มเดียวนะครับนี่ครับเลขแปดกับเลขเก้าเกือบไปแล้วเลยครับเกือบจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับนะครับ งวดที่ ยี่สิบหกนะครับงวดที่ยี่สิบหกถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ ยี่สิบเจ็ดงวดต่อไปนะครับ วิธีคำนวณห้าสิใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกัน สองครั้งหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับเก้าบวกเก้านะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ดับไปที่เลขแปดตัวเดิมนะครับงวดที่แล้วก็ดับเลขแปดงวดนี้ก็ดับเลขแปดอีกนะครับเนาะ อ่าสำหรับสูตร นี้นำลงช่องเป็นงวดที่สองนะครับนำลงช่องเป็นงวดที่สอง จะเดินต่อหรือไม่นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นำลงช่องเป็นงวดที่สอง เดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดครับรวมสถิติด้วยนะครับเนาะ ยังไม่หลุดนะครับ สำหรับอ่าทุกสูตรนะครับทุกๆสูตรเลขดับทุกสูตรที่ยังเดินดีอยู่ตอนนี้ผมก็ อ่านี่ครับได้อ่านำ มาให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่ง อ่าเลขดับถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบเลขดับถ้าท่านใดบ่ชอบเลขดับก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะผ่านไปก่อน อ่าว่าสูตรอื่นเราค่อยเบิ่งก็ได้นะครับเนาะหรือว่าจะเบิ่ง อ่าเพื่ออ่าเป็นแนวทางเป็น อ่าไว้ผ่านๆไว้แต่เบิ่งหลังเลขออกซื่อๆก็ได้นะครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตรเป็นการย้อนหลังไปตามสูตรเป็นบางสูตรบางสูตรก็เดินดีนะครับเนาะ อันนี้ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งถ้าว่าชอบ กะผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับเนาะ กับบ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขเกี่ยวกับใดเป็นแค่แนวทางเนาะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะผมกับบ่ฮู้ว่าเลขเกี่ยวกับตัวใดผมก็ มีหน้าที่คำนวณ สูตรออกมาให้ เอฟ ซี พิจารณาเนาะท่านใดบ่ชอบก็ขออภัยนะเนาะท่านใดชอบก็มารับ เลขดับไปได้เลยนะเนาะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ